สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริงที่หากไม่มีกล้องบันทึกไว้แล้วใครจะเชื่อเรื่องเหล่านี้ตอนที่ สิบสาม ซึ่งจะมีเรื่องราวไหนน่าสนใจบ้างเนี่ยลองไปชมในคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เจอซากฉลาม และสำหรับการค้นพบซากฉลามที่เห็นกันอยู่นี้นะครับเป็นการค้นพบโดยกลุ่มยูทูบเบอร์เจ้าของ channel Lucky Max ซึ่งเป็น channel ที่มักจะพาผู้คนเข้าไปสำรวจสถานที่ร้างต่างๆโดยครั้งนี้นะครับพวกเขาได้พาผู้ชมได้ไปตะลุยสถานที่ร้างในสวนสัตว์แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสวนสัตว์ในประเทศออสเตรเลียที่ถูกทิ้งร้างเป็นเวลายาวนานกว่าเจ็ดปีซึ่งสาเหตุที่สวนสัตว์ดังกล่าวถูกสั่งปิดตัวลงนั้นนะครับเนื่องมาจากการละเมิดกฎหมายด้านการคุ้มครองสัตว์ป่าและไม่มีใบอนุญาตถูกต้องสัตว์ทุกตัวในสวนสัตว์จึงถูกเคลื่อนย้ายไปยังสมาคมต่อต้านทารุณกรรมสัตว์แห่งประเทศออสเตรเลียทำให้สวนสัตว์แห่งนี้ในปัจจุบันเนี่ยเป็นเพียงพื้นที่รกร้างทรุดโทรมที่มีแต่หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเท่านั้นโดยยูทูบเบอร์กลุ่มนี้นะครับก็เข้าไปเดินสำรวจภายในตัวอาคารแต่พวกเขาก็เจอกับอะไรบางอย่างที่เป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่อยู่ในแท้งน้ำและเมื่อถือกล้องเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆเท่านั้นเลยครับพวกเขาก็พบกับฉลามที่มีความยาวกว่าห้าเมตรแต่เมื่อสังเกตไปสักพักจึงพบว่าฉลามตัวนี้ได้เสียชีวิตแล้วมันไม่กระดุกกระดิกหรือขยับตัวว่ายน้ำเลยแม้แต่นิดเดียวแต่โชคดีนะครับที่ซากฉลามตัวดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ซากฉลามที่ถูกทิ้งไว้ให้ตายอย่างทรมานแต่อย่างใดโดยฉลามตัวดังกล่าวนะครับมีชื่อว่าโรซี่ซึ่งเป็นฉลามที่ติดมากับตาข่ายดักปลาทูน่าของชาวประมงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วและก็ได้ถูกนำมาเก็บรักษาไว้โดยแช่สารฟอร์มาลีนในแท้งน้ำขนาดใหญ่และด้วยเหตุนี้นี่เองนะครับซากฉลามตัวดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงสภาพรูปร่างไว้สมบูรณ์แบบแต่หลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงใน YouTube ก็ได้มียอดผู้เข้าชมทะลุเกิน สิบ ล้านวิวและทำให้สวนสัตว์ร้างดังกล่าวนะครับกลายเป็นสถานที่ที่ได้รับความสนใจมากมายและในเวลาต่อมาก็มีผู้คนมากมายนะครับได้เข้าไปบุกรุกในสวนสัตว์ดังกล่าวเพื่อถ่ายทำคลิปวิดีโอแบบเดียวกันและบางคนก็ขว้างปาสิ่งของลงไปในแท้งน้ำของโรซี่ตลอดไปจนถึงพยายามทำลายตู้ของโรซี่อีกด้วยซึ่งจากพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ในโซเชียลอินเทอร์เน็ตที่มีชื่อว่า Save Rosie the Shark โดยมีการสร้าง Facebook แฟนเพจ เพื่อรณรงค์ให้มีการคุ้มครองซากเจ้าโรซี่และนำซากของโรซี่ไปจัดแสดงในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกว่านี้เนื่องจากซากฉลามขนาดใหญ่ที่สมบูรณ์พร้อมแบบโรซี่นั้นนะครับไม่ใช่สิ่งที่สามารถหากันได้ทั่วไปและยังสามารถใช้ร่างกายของมันเป็นแหล่งให้ความรู้แก่คนที่สนใจเกี่ยวกับฉลามขาวได้อีกด้วยซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับกลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ลืมเลือนของใครหลายๆคนเพียงการสำรวจจากนักสำรวจมือสมัครเล่นที่ต้องการสร้างสรรค์เนื้อหาการท้าทายสถานที่ร้างแต่กลับนำไปสู่การค้นพบซากฉลามยาวกว่า ห้า เมตรโดยบังเอิญและสร้างปรากฏการณ์ในโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่น่าเชื่อแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ยินดีกับเจ้าโรซี่ด้วยที่ได้กลายเป็นดาราดังในข้ามคืนและได้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่ที่เหมาะสมกับคุณค่าของตัวเอง เอนเทโลดอน นี่คือหมูนรก สามสิบเจ็ด ล้านปีที่ตัวใหญ่เท่าม้า ฟันหนาเท่าแขนคน และมีน้ำหนักตัวมากกว่า เก้าร้อย กิโลกรัม ขนาดตัวใหญ่โตเยี่ยงม้า และมีเขี้ยวที่แหลมคมขนาดเท่าแขนมนุษย์ นี่คือลักษณะโดยรวมของเอนเทโลดอน กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่ได้รับชื่อเล่นสุดโหดจากเหล่านักวิทยาศาสตร์ว่าหมูนรก ซึ่งเอนเทโลดอนนะครับเป็นสัตว์โบราณที่อาศัยอยู่บนโลกมาตั้งแต่ช่วงกลางยุคพาลีโอจีน เมื่อราว สามสิบเจ็ดถึงสิบหก ล้านปีก่อน โดยพบได้ในหลากหลายพื้นที่ของโลกตั้งแต่อเมริกาเหนือ ยุโรป หรือแม้แต่กระทั่งเอเชีย และมีสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดชื่อดาเอโลดอน ซึ่งถูกค้นพบที่รัฐเนเบสกาของสหรัฐอเมริกา โดยแอนเทโลดอนนะครับนับว่าเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือเลยก็ว่าได้ เพราะแม้แต่เอนเทโลดอนที่มีขนาดเล็กๆที่สุดก็เท่ากับกวางตัวเต็มวัย ส่วนเอนเทโลดอนขนาดใหญ่นั้นสามารถมีขนาดได้เท่าๆกับม้าที่อาศัยอยู่ในกลุ่มม้างานเลยทีเดียวเลยครับเพราะจากฟอสซิลที่เคยมีการค้นพบของพวกมันนั้นทำให้เราทราบว่าหมูนรกเหล่านี้นะครับมีขนาดส่วนหัวที่ใหญ่โตเอามากๆถึงขั้นที่ว่าเฉลี่ยแล้วส่วนหัวของพวกมันเนี่ยจะมีมวลมากถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลร่างกายทั้งหมด และถูกสันนิษฐานโดยผู้เชี่ยวชาญว่าเวลาที่พวกมันสู้กันเนี่ยมันจะสามารถยัดหัวของอีกฝ่ายเอาไว้ในปากได้เลยทีเดียว แถมเอนเทโลดอนเองยังไม่ได้มีดีแค่ขนาดหัวที่ใหญ่โตของมัน เพราะทันทีที่มันอ้าปากเราจะสามารถเห็นเขี้ยวที่มีขนาดใหญ่เท่าๆกับแขนของมนุษย์ที่เรียงรายอยู่ในสภาพพร้อมฉีกเหยื่อผู้โชคร้ายให้เป็นชิ้นๆราวกับหลุดออกมาจากฝันร้ายที่ทำให้พวกมันถูกขนานนามว่าหมูนรก ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมสัตว์ชนิดนี้สูญพันธุ์ไปได้นั้น ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนนะครับได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศก็เป็นได้ นั่นเพราะด้วยความที่ว่าอากาศในช่วงนั้นเย็นลง สภาพภูมิอากาศที่เคยเป็นป่าจึงกลายเป็นทุ่งหญ้า ดังนั้นหมูนรกจึงไม่สามารถขุดหารากไม้ได้ตามปกติ แถมสัตว์อื่นๆก็มักจะมีขายาว ดังนั้นพวกมันจึงวิ่งหนีหมูนรกในที่กว้างได้ดีกว่าพื้นป่า จนส่งผลให้เอนเทโลดอนนะครับสูญพันธุ์ไปในที่สุดนั่นเอง หลุมอุกกาบาต ทุกคนเคยได้ยินชื่อของหลุมอุกกาบาตวอลเลสฟอร์ดกันมาก่อนหรือเปล่าครับ เพราะนี่คือหลุมอุกกาบาตที่ได้ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางราว สามร้อย กิโลเมตร ที่ตั้งอยู่ในประเทศแอฟริกาใต้ ซึ่งตั้งแต่ถูกค้นพบในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อประวัติศาสตร์โลก จนถึงขนาดที่มันได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ จนถึงขนาดที่ว่ามันได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติโดยยูเนสโกเลยทีเดียว แต่ล่าสุดนะครับทีมนักวิจัยของแอฟริกาใต้ได้ค้นพบว่าในหลุมอุกกาบาตแห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่หลักฐานของอุกกาบาตในอดีตเท่านั้น แต่ยังมีรูปแกะสลักโบราณที่ถูกวาดเอาไว้ด้วย โดยรูปแกะสลักที่ถูกพบในครั้งนี้นะครับถูกค้นพบในขณะที่นักวิจัยเข้าไปสำรวจลักษณะทางธรณีวิทยาของหลุมอุกกาบาตที่มีอายุรวมกว่า สองพัน ล้านปี และพบว่าในพื้นที่แนวหินยาวซึ่งเกิดจากการกระแทกของอุกกาบาตที่เรียกกันว่า เลนสเน็กยังมีหินจำนวนมากที่ถูกสลักภาพของสัตว์ป่าเอาไว้ด้วย และเมื่อทำการตรวจสอบอายุสิ่งที่พบในเบื้องต้นทีมนักวิจัยพบว่ารูปสลักบนหินเหล่านี้นะครับน่าจะมีอายุอย่างต่ำถึง แปดพัน ปี และน่าจะถูกเขียนขึ้นโดยชาวคอนซานบรรพบุรุษของชาวแอฟริกาในอดีต ซึ่งเคยเป็นผู้อาศัยอยู่ในทะเลทรายแถบบอตสวานาและประเทศนามิเบีย โดยอ้างอิงจากหลักฐานอื่นๆที่เคยมีการค้นพบในพื้นที่ใกล้ๆ โดยรูปสัตว์ที่นักวิจัยค้นพบนั้นมีตั้งแต่ภาพของม้าฮิปโปโปเตมัสและสัตว์อื่นๆที่อธิบายได้ยากว่าเป็นตัวอะไร ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสัตว์ที่คนในสมัยนั้นพบเจอในระหว่างที่เขาออกล่าและเก็บของป่าในพื้นที่ ส่วนสำหรับสาเหตุที่ทำไมหินสลักเหล่านี้ถึงได้มาอยู่ในพื้นที่ของหลุมอุกกาบาตได้นั้น ทีมนักวิจัยคาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อและการขอฝนของคนในสมัยนั้น นั่นเพราะหลุมอุกกาบาตแห่งนี้นะครับในอดีตเคยถูกเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับโลกแห่งวิญญาณมาก่อน และพื้นที่ที่มีการพบรูปสลักบนหินเองก็เคยมีตำนานเกี่ยวกับงูศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับฝนนั่นเอง ปืนยักษ์ติดเรือแห่งสหรัฐอเมริกา เชื่อว่าที่ผ่านมานะครับหลายคนอาจจะเคยมีโอกาสได้เห็นภาพของปืนแปลกๆที่ถูกแบกโดยสองคนนี้กันมาบ้างแล้ว โดยเจ้าภาพที่ว่านั้นมักจะถูกเรียกกันว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่แปลกที่สุดในโลกและรู้จักกันในชื่อพานกันเพราะนี่คืออาวุธที่ถูกผลิตและใช้งานในทวีปอเมริกาเหนือในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ โดยออกแบบมาให้ใช้งานบนเรือพายขนาดเล็กที่เรียกกันว่าพันและเป็นที่มาของชื่อปืนอีกทีหนึ่ง โดยพานกันนะครับถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ประเทศมีความต้องการสินค้าจากนกเป็ดน้ำเพิ่มขึ้น ดังนั้นมันจึงถูกออกแบบมาให้สามารถสังหารสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มได้ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว และด้วยเหตุนี้นี่เอง ปืนรูปแบบนี้นะครับจึงถูกสร้างขึ้นเองให้มีขนาดใหญ่โตมโหฬารเพราะด้วยความยาวเฉลี่ยประมาณ สอง เมตร และกระบอกปืนกว้างไม่ต่ำกว่า สอง นิ้ว เพื่อที่จะทำให้มันสามารถยิงกระสุนออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยอ้างอิงจากไอริสทอมซึ่งเป็นพันกันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้ว เพราะปืนกระบอกนี้นะครับสามารถยิงกระสุนได้เกือบครึ่งกิโล และสังหารนกเป็ดน้ำได้มากกว่า ห้าสิบ ตัวในการยิงแต่ละครั้ง ซึ่งจริงอยู่ว่าปืนกระบอกนี้นะครับมีจุดเด่นอยู่ที่ขนาดก็จริง แต่ในขณะเดียวกันกับความใหญ่โตมโหฬารของมันเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นจุดอ่อนในการใช้งานปืนเช่นเดียวกัน เพราะด้วยความที่เป็นปืนใหญ่เกินไป ก็ทำให้มันยิงได้ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่ทำให้การเล็งแทบจะเป็นไปไม่ได้ หรือการที่ปืนมีแรงดีดมหาศาล และยิงระยะที่สั้นมากๆ แต่ถึงแม้จะมีการใช้งานที่ยุ่งยากก็ตาม สุดท้ายแล้วนะครับปืนกระบอกนี้เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในการล่าอยู่ดี ถึงขั้นที่สหรัฐอเมริกานะครับต้องประกาศห้ามใช้งานปืนดังกล่าวในเวลาต่อมา เนื่องจากปืนชนิดนี้สร้างความเสียหายต่อประชากรนกเป็นจำนวนมาก นั่นทำให้ในปัจจุบันนะครับเราสามารถเห็นปืนดังกล่าวเนี่ยได้ตามพิพิธภัณฑ์และในการครอบครองของคนบางกลุ่มเท่านั้น ผีหัวลำโพง หลายคนอาจจะเคยเจอเจ้าตัวนี้อยู่ในเกมนะฮะที่เรามักจะเรียกกันว่าผีหัวลำโพงหรือผีเปรตหัวลำโพงเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าหัวของมันเหมือนกับลำโพงมีเสียงออกมาจากตรงนั้นแต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอของสิ่งมีชีวิตที่คาดว่าน่าจะเป็นผีหัวลำโพงโดยเขาได้ถ่ายคลิปนี้ได้ในป่าแห่งหนึ่งที่ต่างประเทศลองไปชมในคลิปกันดูนะครับแล้วช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าของจริงหรือเรื่องแหกตา นิวแกลน ว่ากันว่าที่แห่งนี้นะครับมีความเก่าแก่กว่าพีระมิดกิซาซะอีกแน่แต่มันยังมีความงดงามอันเป็นเอกลักษณ์ที่หาจากที่อื่นไม่ได้แล้วนั่นก็คือนิวแกนซึ่งเป็นสถานที่โบราณสถานที่ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า และเชื่อกันว่าสร้างขึ้นมาเมื่อ สามพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลโดยมันเป็นสถานที่ฝังศพขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายกับแพนเค้กมีเส้นผ่าศูนย์กลางราว แปดสิบ เมตรและมีจุดเด่นอยู่ที่แสงจากภายนอกจะสามารถส่องเข้ามายังภายในได้แม้ตัวสุสานจะดูทึบก็ตามเช่นเดียวกันกับโบราณสถานที่มีความเก่าแก่หลากหลายแห่งในอดีตซึ่งในเรื่องราวของนิวแกลนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่สร้างหรือทำไมพวกเขาต้องสร้างสุสานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมานั้นล้วนแล้วแต่ยังคงเป็นเรื่องที่นักโบราณคดียังไม่สามารถไขปริศนาได้อย่างชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่สถานที่แห่งนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อเกี่ยวกับดวงอาทิตย์และนอกจากจะใช้เป็นสุสานแล้วนะครับที่นี่ยังเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่มีแต่คนเดินทางเข้ามาใช้งานมากมายในอดีตอีกด้วยแหละครับ